สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ใหม่ สุคนธวาเจ็บสุดๆ โกรธมากหลังลูกทำแบบนี้ครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งคุณแม่คนสวยที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างใหม่ สุคนธวา โดยเราจะเห็นผลงานผ่านจอแก้วของแม่ใหม่อยู่บ่อยครั้ง แม้ตอนนี้กำลังอุ้มท้องลูกคนที่สองอยู่ แม่ก็ทำงานไปเรื่อยๆ กลับบ้านเลี้ยงลูกคนโตไปด้วย น้องชินะ ล่าสุดแม่ใหม่โพสต์ภาพใบหน้าตัวเองที่พบว่าหน้าผากแม่นั้นโนขึ้นมา พร้อมข้อความบอกว่า ลูกชายทำแม่หัวโนครั้งแรกในชีวิต เหตุเพราะเห็นแม่จับโทรศัพท์ แอบจับปลายเตียงก็แล้ว แต่ก็ยังเห็น เป็นเรื่อง ร้องชักดิ้นชักงอจะเอาโทรศัพท์ให้ได้ แต่แม่ก็ใจแข็งไม่ยอมให้ลูก จนหงุดหงิดโมโหเขวี้ยงรีโมทแอร์ใส่หัวแม่อย่างแรง น้ำตาแม่เล็ดเลยจ้ะ เจ็บสุดๆ แม่โกรธมาก แต่พอมองหน้าที่ลูกทำหน้าเสียใส่แม่ก็กลายเป็นต้องสงบศึก ขอขอบคุณข่าวจาก entertain.tini.com ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ